สวัสดีครับ นนยะนะครับ นนยะ-ธนกาญจน์ รื่นไวครับ ปัจจุบันศึกษาอยู่คณะนิเทศศาสตร์ สาขาการผลิตอีเวนต์และการจัดการนิทรรศการ และการประชุมชั้นปีที่ 2 ครับ
สวัสดีครับ ชื่อเนม-ชลธร ผลารักษ์ คณะนิเทศศาสตร์ สาขาการผลิตอีเวนต์และการจัดนิทรรศการและการประชุมชั้นปีที่ 2 ครับ
สำหรับงาน Sense of Thailand นะครับ เราตั้งใจที่จะทำเทศกาลที่ไม่ได้อิงอยู่กับประเพณีที่มันเคยมีอยู่นะครับ ในเรื่องของเทศกาลที่เราหยิบยกขึ้นมาเนี่ย เราต้องการที่จะส่งเสริมความเป็นไทยนะครับ เอกลักษณ์แล้วก็อัตลักษณ์ของความเป็นไทยเนี่ยจึงกลายเป็นงาน Sense of Thailand เกิดขึ้นครับ สำหรับในกระบวนการทำงานนะครับ ก็เราเริ่มต้นกันที่การ brainstorm เลยไอเดียก่อนเลย กว่าที่จะได้ตัวของเทศกาลนี้มา แล้วก็การหยิบเอาความเป็นไทยเนี่ยมาทำเป็นเทศกาลเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เราระดมไอเดียกันยาวนานกว่า 3 สัปดาห์เลย เพื่อที่จะได้ไอเดียไอเดียหนึ่งมา แล้วก็หลังจากรวบรวมไอเดียได้เสร็จก็ทำการ research เพิ่มเติม แล้วก็ทำการค้นคว้าให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะได้หยิบเอาเอกลักษณ์ของไทยจริงๆเนี่ยขึ้นมานำเสนอให้กับทุกคนได้รับชมนั่นเองครับ ความท้าทายของเราคือเราต้องการที่จะทำให้เทศกาลของเราเนี่ยนอกจากที่มันจะแตกต่างแล้วแต่เป็นเทศกาลที่สามารถสนับสนุนทั้งเรื่องของวัฒนธรรมไทย แล้วก็สนับสนุนทางด้านของการที่คนรุ่นใหม่ จะได้มีส่วนร่วมกับเทศกาลแล้วก็วัฒนธรรมไทยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ส่วนที่ท้าทายที่สุดของเนมคิดว่าเป็นในส่วนของการออกแบบตัวงานของเราตั้งแต่เริ่มเลยครับ เริ่มจากที่ว่าเรารับโจทย์มาจากอาจารย์ แล้วได้มีการมาระดมความคิดมาร่วมออกแบบตัวชิ้นงาน สถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพวกนี้ผมมองว่ามันเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งเราหรือนักศึกษาเราได้สัมผัสเองเลยและสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาประสบการณ์การเรียน
เน้นการลงมือทำจริง เรียนกับตัวจริง
สาขาการผลิตอีเวนต์ของม.กรุงเทพเราก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ผมอยากให้ทุกคนได้มาลองกันครับ
เพราะที่นี่ EVENT BU แค่เรียนก็มีงานรอครับ